ท่านที่เกิดราศีเมถุนหรือมีลัคนาสถิตราศีเมถุนหลังวันที่ 24 พฤษภาราหูย้ายราศีอะไรจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน ท่านที่เกิดในราศีเมถุนผมนำท่านมาที่ศาลาสมเด็จภายในบริเวณวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนครับ ด้านข้างผมนั้นเป็นหลวงพ่อพระแสงจันทร์ทันใจ แปลว่าใครก็ตามทีที่ไหว้พระในวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเช่นไหว้พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏ อยากจะให้รวยต้องไหว้พระองค์นี้เป็นที่สุดท้ายเพราะจะได้ รวยทันจิตทันใจ นะครับอันนี้เขาเรียกพระทันใจนะครับพระแสงจันทร์ทันใจเป็นพระคู่ทุ่งบางเขนหรือเป็นพระที่ สำคัญเป็นนามที่สำคัญคือพระแสงจันทร์ทันใจเป็นนามที่สำคัญที่มีคู่อยู่กับวัดมาเกิน 40 ปีครับดังนั้นเนี่ยท่านหาโอกาสมากราบสักการะก็จะเป็นมงคลเอาละครับ เรื่องของชาวราศีเมถุนเนี่ยเจอเหตุเพศภัยมาปีครึ่งราหูเล็งดวงชะตาของคุณที่เกิดในราศีเมถุนทุกข์ร้อนไม่สบายใจเสียงานตกงานเสียตำแหน่งมีเรื่องให้เสียเงินเสียทองมีเรื่องให้เลิกกับคนรักหรือทุกข์ใจ เคราะห์และภัยอันเกิดขึ้นจากการงานการเงินการเรียนและความรักของคุณที่เกิดในราศีเมถุนที่คุณที่เกิดในราศีเมถุนที่เกิดเหตุเพศภัยต่างๆมาปีครึ่งเหตุเพศภัยนั้นกำลังจะหมดไปฟันธงครับ แปลว่าคุณสบายใจได้โล่งใจหมดแล้วจากนี้คุณจะมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นคนที่เกิดราศีเมถุนหลายคนป่วยผ่าตัดแล้วผ่าตัดอีกไม่หายสักทีหลายคนเลิกกับคนรักหลายคนเสียเงินเสียทองโอ้โหเนี่ยครับเพราะเหตุเพศภัยราหูเล็งดวงชะตาเนี่ย มาปีครึ่งตั้งแต่วันที่4 พฤศจิกายนของปี 2552 จนถึงวันที่ 23 พฤษภาคมของปี 2554 หลังจากนี้คุณจะหมดเวรหมดกรรมไปถึง 80% หมดเคราะห์หมดภัยเอาละครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยใครที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน จากนี้เป็นต้นไป จะอ่านจะเขียนจะเรียนจะศึกษาจะสอบชิงทุนหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเรียนทุกอย่างทุกประการจะประสบความสำเร็จฟันธงครับ เป็นจังหวะที่ดีการเรียนกำลังเป็นผลดีให้ตั้งใจให้ใส่ใจให้ทุ่มเทตอนนี้ปิดเทอมสิท่าหลังกลางมิถุนาเปิดเทอมสดใสไปบอกคุณพ่อคุณแม่เอาไว้หาเงินมาจ่ายค่าเทอมซะรับรองว่าเรียนครั้งนี้สำเร็จจบแน่นอนที่ผ่านมามีปัญหาคราวนี้ไม่ปวดหัวที่ผ่านมาคุณอาจจะคิดมากกังวลกุ้มใจมีปัญหาเรื่องความรักนู่นเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั้นจากนี้นั้นคุณจะมีสมาธิการเรียนก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วคนเกิดราศีนี้ตั้งใจเรียนให้จบจะได้จบเสียทีนะครับจากนี้เนี่ย2 ปีอย่างไรก็จบถ้าตั้งใจฟันธง นะครับเพราะนั้นเอาละครับเรื่องการเรียนเมื่อสำเร็จก็ขอให้คุณชื่นใจส่วนในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการงานคนเกิดในราศีเมถุนเนี่ยรับราชการรัฐวิสาหกิจทำงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ปากคำพูดการเจรจาหรือทำงานที่เกี่ยวข้องการติดต่อสื่อสารการประชาสัมพันธ์ทำและประสบความสำเร็จฟันธงครับ คุณที่เกิดในราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาเนี่ยเป็นคนเก่งคล่องเป็นนักประชาสัมพันธ์เป็นนักคิดนักวางแผนตัวยง เป็นคนที่โอ้โหมองลู่ทางอะไรก็ตามทีเนี่ยถือว่าโอ้โหเป็นคน ที่สามารถที่จะคิดแบบแผนแปลงแบบแปลนจากของเขามาเป็นของเราจากของเราขยายความต่อเก่งมากนะครับถือว่าเก่งทีเดียวราศีนี้จึงเป็นนักนวัตกรรมที่สำคัญ และที่สำคัญ ใครก็ตามทีตกงานหางานทำคุณจะได้งานตามที่คุณปรารถนาและได้งานอย่างรวดเร็วทันตาทันใจฟันธง นี่แหละครับจึงต้องมาไหว้พระทันใจที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนณศาลาสมเด็จที่แห่งนี้เห็นไหมครับมีสิ่งมงคลมากมายมีพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏมี หลวงพ่อพระแสงอาทิตย์ทันจิตพระแสงจันทร์ทันใจมีบรมครูหมอชิวกุมารพัฒน์ที่รอการสมโภชของสถาบันพยากรศาสตร์ที่สร้างไว้ประดิษฐานในวัดต่างๆนะครับมีจตุคามรามเทพรุ่นสมบัติจักรพรรดินะครับมีหลวงพ่อเงินโอ้มีสิ่งต่างๆมากมายและที่สำคัญเขากำลังจะสร้างสามอรหันต์บันดาลโชคควรจะมีโอกาสมาเขียนแผ่นทองอธิษฐานให้ถูกโฉลกจะได้มีโชคมหาศาลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับเพราะฉะนั้นเรื่องการงานเนี่ยรับรองว่าใครที่ทำงานทำการเป็นลูกน้องลูกจ้างจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนให้สูงขึ้นฟันธง งานการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนมีความเป็นมงคลถือว่าเป็นจังหวะที่ดีใครก็ตามทีที่เป็นนักลงทุนทำการค้าขยับขยายลุยลงทุนเพิ่มขยับขยายจะประสบความสำเร็จไม่มีเจ๊งฟันธง แปลว่าในจังหวะนี้คิดจะลงทุนทำการค้าขยับขยายจะประกอบธุรกรรมทำธุรกิจอย่ารีรอจะพลาดโอกาสดีหลัง4 พฤษภาดวงดีการงานเป็นโชคเป็นลาภเป็นราชาโชคงานใหญ่ๆประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมามีโอกาสที่จะก่อร่างสร้างตัวเป็นกอบเป็นกำร่ำรวยหมดหนี้หมดสินฟันธง แปลว่าดีข้าราชการก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับตำแหน่งสูงขึ้นมีอำนาจมากขึ้นสสก็จะได้รัฐมนตรีหรือใครสมัครสสก็มีเกณฑ์ได้มากกว่าไม่ได้ถึงจะมีอุปสรรคมีปัญหาในการงานในการแข่งขันอะไรมากมายก็ตามทีคุณสู้และจะมีวันที่เรียกว่าชนะฟันธง นะครับแหมอันนี้ไม่สะใจฟันธง เนี่ยมันดังที่สะใจให้ดังปั๊บเข้าไปเนี่ยแปลว่า แน่นอนแบบฟันธงนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคุณที่เกิดในราศีเมถุนเรื่องงานดีเรื่องการเงินเงินทองไหลมาเทมาจากนี้ไป1ปีจากนี้ไป1ปีจากนี้ไป1ปีมีเกณฑ์ที่จะรวยฟันธง นะครับมีเกณฑ์ร่ำรวยมีโชคมีลาภหาพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏมาแขวนคอหรือมากราบมาสักการะนะครับ ตามทิศต่างๆที่ประดิษฐานไม่เห็นไหมครับท่านที่ทั้งปีที่ได้ทำบุญได้ตรวจดวงชะตาผ่านบัตรฟันธงการ์ดเงินส่วนหนึ่งเราไปสร้างพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏแล้วที่สำคัญส่วนที่ท่านได้บูชาร่วมบุญสร้างวัตถุมงคลในช่วงปลายปีที่ผ่านมาหมอลักษณ์เอาเงินไปไหนเห็นไหมครับนี่คือพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏองค์เชียงใหม่อยู่ที่วัดบ้านเด่นเห็นไหมครับสวยงามอลังการประดิษฐานแล้ว องค์ที่ภาคอีสานอยู่ที่นครราชสีมาสมโภชเรียบร้อยแล้วอยู่ที่วัดสารลอยหน้าพระโบสถ องค์ที่ภาคใต้วัดคลองวานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์องค์ที่ภาคกลางก็มีที่วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีวัดป่าสมโสพลจังหวัดลพบุรีเห็นไหมครับแล้วองค์ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับวัดทรงธรรมวรวิหารส่วนภาคเหนือตอนล่างก็ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองสุโขทัยเมืองศรีสัชนาลัยเห็นไหมครับศักดิ์สิทธิ์ครับไปกราบไหว้ครบทุกทิศแล้วใครที่ไม่รู้จะไปที่ไหนมาที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนมาที่ศาลาสมเด็จจะได้กราบองค์ที่9และ